อสือหลัน
ข้าไม่ใช่อาซือหลานคนเดิมแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นหมากที่ต้ายงกับเยนเลอร์ใช้เดิมพันกัน มีสายตามากมายจับตาดูข้าอยู่ สถานการณ์ของสองแคว้นขึ้นอยู่กับข้า ดังนั้นอาซูจะฟังข้านะ ห้ามไปหาท่านอาเด็ดขาด จะวางใจเถอะ ไม่เป็นอะไรหรอก อีกไม่นานก็จะผ่านไป นะ
อาสือหลันถูกขังอยู่ในเรือนลึกกำแพงสูง แต่ข้ากลับมีอิสระอยู่ข้างนอก หยวนม่อ เจ้าว่าข้าทำแบบนี้เห็นแก่ตัวหรือเปล่า
อาซู เรื่องอาจจะไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ข้ารู้ข้าไม่ควรพูดเช่นนี้ แต่ข้าไม่สามารถ ไม่สามารถเชื่ออาสือหลันได้เต็มร้อยนะ
เพราะเหตุใด นางเสียสละเพื่อข้าเจ้ายังสงสัยนางอีก
ช่วงเวลามันบังเอิญเกินไป เจ้าเข้าใจไหม เจ้าลองคิดดูไปอีเคอร์ทำทุกวิถีทางเพื่อหยั่งเชิงตัวตนของเจ้า แต่พวกเราแก้ไขได้ แต่นางกลับปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้ เอาแต่พูดว่าทำเพื่อเจ้า แต่มันพิสูจน์ไม่ได้เลย
ไม่ต้องพูดแล้ว นางเป็นหมากที่ท่านอาวางไว้ ท่านอาไม่มีทางทำร้ายข้าหรอก เขาเป็นคนที่ดีกับข้าที่สุดบนโลกใบนี้ เจ้าไม่เข้าใจว่าพวกเราผ่านอะไรมา โปรดอย่าคาดเดาไปเรื่อย
ขอโทษนะ ข้าไม่ควรสงสัยเรื่องพวกนี้
ไม่เป็นไร ข้าเองก็ขอโทษ
ในเมื่อเจ้าเชื่อใจนางขนาดนี้ ต่อให้เป็นห่วงมากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นการตัดสินใจของอาสือหลานและท่านอา อย่าทำให้พวกเขาต้องผิดหวังเลย
ทุกคนตอนกลางคืนอย่างงีบล่ะจับตาดูให้ดีห้ามผิดพลาดเด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับ ตอนเช้ายังบอกว่าไม่สบายอยู่เลย ตอนนี้หายไปไหนอีกเนี่ย
จะออกไปกินอะไรหรือไปซื้อของหรือเปล่า จะออกไปหาไหม
เดี๋ยวก่อน ตำราหมากล้อมหายไป
ตำราหมากล้อมหรือ
ไม่สบายตรงไหนหรือ
อาสือหลันถูกกักขังอยู่ในเรือนลึกกำแพงสูง แต่ข้ากลับมีอิสระอยู่ข้างนอก
นางอยากคืนอิสระให้อาสื่อหลัน อาสู้ไปหาท่านอาของนางแล้ว
เจ้าไม่ควรมาพบข้า
ท่านอา
แล้วทำไมต้องเป็นตำราหมากล้อม
เพราะท่านอาคนนั้นรู้จักตำราหมากล้อม สามารถเป็นหลักฐานที่พวกเขานัดพบได้
เจ้ารู้ไหมท่านอาคนนั้นเป็นใคร
ถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ ท่านอาคนนั้นก็คือ รองทูตคัง
พวกเราเน่ะ เจอกันตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือ
ท่านอาคัง จู่ๆท่านก็ออกจากเรือนรับรองคนจะสงสัยหรือไม่
โชคดีที่เจ้าส่งตำราหมากล้อมมาทุกคนในเรือนรับรองรู้กันหมดว่าข้าชอบสะสมตำราหมากโบราณ น่าจะไม่เป็นไร
เช่นนั้นพวกเราเข้าไปคุยกันข้างในเถอะน่าจะปลอดภัย
นายท่าน พวกเขาเข้าไปในหอเซียงอิน มองไม่เห็นหน้าตาคนผู้นั้นจะยืนยันได้ว่าคนผู้นั้นคือคนของเยนเลอร์ คนของพวกเราเห็นเด็กคนนั้นไปส่งของที่เรือนเยนเลอร์
จับตัวมา จับเป็นด้วย
เจ้าค่ะ
ฝากบอกรองทูตคังหน่วยซื่อฟางหวังคุณอูหยวนม่อขอเข้าพบ
วันนี้รองทูตคังไปข้างนอกมาอยู่ในเรือนรับรองพวกเจ้าค่อยมาวันหลังเถอะ
เข้าไปไหน
รองทูตคังจะไปไหนพวกเราจะรู้ได้อย่างไร
พวกเจ้าดูสินี่ใครนะ
ทำไมถึงนำไปไว้ตรงนั้นนะไม่เข้าใจเลย
หรือท่านรองทูตคังจะจัดการคนผู้นี้ที่เรือนรับรอง
เป็นไปไม่ได้หรอก
กระมัง
รองทูตคังมาถึงแล้ว
ตามสบาย
รายงานท่านรองทูตคัง นอกจากองครักษ์แล้ว คนในเรือนรับรองเยนเลอร์ที่เหลือมาครบแล้ว
ดีมาก ทุกคนคงอยากรู้ว่า เหตุใดข้าถึงเรียกทุกคนมากันกลางดึก ใครๆก็รู้ว่า ตั้งแต่อดีตกษัตริย์สวรรคต หลงเย่ฮู่ได้ทำทุกอย่างเพื่อเยเลอร์อย่างเสมอต้นเสมอปลายแต่ยังมี ขุนนางชั่วมีเจตนาร้ายต่อหลงเย่ฮู่ใช้บุตรสาวของคนชั้นต่ำสวมรอยเป็นสายเลือดอดีตกษัตริย์สนับสนุนองค์หญิงตัวปลอมเพื่อก่อกบฏ
มีเรื่องเช่นนี้ได้ยังไงสวมรอย
เรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ด้วยเหรอ
เป็นองค์หญิงนี่
เชื่อเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ตายเลยนะไม่
ใช่ไม่ได้ยังไง
หลงเย่ฮู่ปกป้องสวรรค์ย่อมคุ้มครองคืนนี้ข้าจะใช้เลือดชาวบ้านชั้นต่ำนี้เซ่นไหว้สวรรค์
กลัว
รายงานท่านรองทูตคังถึงเวลาแล้ว
ดีมาก ข้าจะประหารด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้
อืมอืมอืม อืม อ่า ฉันรู้ว่าการลงดินจะยาก ต่อให้กลัวจนสีราชก็จะเลือกขึ้นฟ้า อ้า เฮ้ยอาสู้ อาสู้ เข้ามาช่วยแล้ว ห้องโถงตั้งศพลงไปนะ เฮ้ย ลงเกิดแล้วลงเกิดแล้วลงเกิดแล้ว
อยู่นิ่งๆอย่าขยับ
พวกเจ้าปล่อยข้านะ ปล่อยนะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าขยับ
มีใครอยู่ไหมใครอยู่นี่
อุดปากไว้
โอ้ยแช่น้ำจนเปียกหมดแล้ว
ยา ยานี่โชว์ควงชับทับอายา โอ้ว้าวว้าวยาโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเข้าทุกดอกเลย
นั่ง
เฮ้ย